เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวละครใหม่นะครับทุกคนยามาโตะร่างไฮบริดนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการสุ่มไปนะครับทุกคนตอนนี้ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเกลื่อนเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าผมเสียใจตรงที่ผมหมด สองพันห้าร้อย เพชรผมได้ตัวการันตีมาตัวเดียวนั่นเองนะครับเออก็จะปั้นก็ปั้นยากนะครับเพราะว่าเวลหกสิบเท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนแต่ผมก็ทำถึง boost สองแล้วก็อัพ skill จนตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่า play เกมของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับยามาโตะนะครับ อี เอ็กซ์ ร่างไฮบริดนะครับมันจะโหดมันจะเก่งหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูการตีธรรมดา นี่นะครับทุกคนตีธรรมดาครั้งที่สามจะติดสถานะน้ำแข็งนะครับทุกคนอ่าดู skill หนึ่ง skill หนึ่งพ่นใยหมอกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เออไม่รู้นะ ลูฟี่ต่อยไม่ถึงอ่ะพุ่งชนเลยพุ่งชนเลยอุ้ยลูฟี่เกือบตายเฮ้ยฮัลโหล เกือบตายเลยโอ้โอ้ติดอะไรโอ้โดนลูฟี่โดนลูฟี่สั่น นี่ไงตายหนึ่ง ยังไงเฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้ อุ้ยเกือบตาย โอ้ ก็จะตายหาเลือด เออมีเลือดป่ะ เออไม่มีเลือด อุ้ยโดนหนวดขาว โอ้โห ผมโดนหนวดขาวตีตาย รอเกิดใหม่นะโอ้ย จะเล่นลูฟี่เลยสบอรอบที่แล้วผมดวงโคตรดีนะผมสุ่มลูฟี่ได้ตั้งเวลแปดสิบอะยามาโตะผมได้ตัวการันตีเฉยได้ตัวเดียวเองมามาดูกันชีวิตที่สองนะครับทุกคนจะเป็นยังไงเป็นการ play เกมของผมครั้งแรกเลยนะผมเพิ่งอัพเพิ่งอะไรเลยนะเนี่ยเล่นให้ดูครั้งแรกเลย skill หนึ่งไปก่อน นี่ นี่ผมก็ยังไม่รู้ combo คอมจอยมันนะ ก็รู้แต่ว่าการตีธรรมดาของมันนะครับจะติดน้ำแข็งนั่นเองนะครับก็พยายามตี ครั้งที่สามให้โดนนะครับ ยังไง ยังไงโอ้โหบุกเกือบตาย ลูฟี่ลูฟี่ ลูฟี่นี่ไงติดติดติดเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยแบบเคลือบเงาอ่ะ มันคือสถานะแบบแช่แข็งนะคนดู อุ้ยอะไรวะลูฟี่ไม่ตายได้ไงวะ เดี๋ยวนี้เลือดกระติดเดียวมันติดกันตายลูฟี่อ่ะ อยากเล่นลูฟี่เลยวะไอ้เฮ้ยเอ้ย เกิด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  ดูดีลูฟี่ฆ่ารัวๆลูฟี่ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับคนดูเออ ยามาโตะก็ใช้ได้อยู่หรอกผมน่าจะยังเล่นไม่เป็นนะ ยังไงผมพุ่งชนเลยแหละพุ่งชนเลยแหละ โหกระเด็น เออจักโดนจักกะอะไรหรอก นี่ไงพ่นไงพ่นไงอุ้ยทีเดียวตายชิริวแตกเลย นี่ไงฟันฟันแช่แข็งโอ้โหมันไม่ได้แช่แข็งนะมันติดแบบสถานะน้ำแข็งเหมือนว่ายังไงอะ ไม่รู้นะสถานะน้ำแข็งกัดคืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยโดนเหมือนกันอุ้ยแต่แรงอยู่นะ แรงอยู่คุณดู มา มาปะ โอ้โหได้ถุงห้าเลยเว้ย มันก็เล่นสนุกอยู่นะครับนี่ไงโอ้โหพุ่งชนทีเดียวตายเลย แรงอยู่นะครับคุณดูมีเกาะให้ด้วยนะ แบบว่าคล้ายๆเกาะของไอ้อะไรนะอุนอุนตะเออก็แรงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูเพย์เกมที่สองกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เอาละครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกมที่สองนะครับคนดูก็โอ้โหฝั่งนู้นมียามาโตะสองตัวเฮ้ยไคโดมาพ่อลูกร่างไฮบริดกันเลยนี่หว่าฝั่งนั้นนะไคโดสองยามาโตะสองนะครับคุณดูเออ ก็สำหรับที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วจากเกมที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็มองว่า skill มันค่อนข้างระยะไกลนะครับทุกคนแล้วก็แรงนะครับแล้วก็ไอสถานะแช่แข็งกัดเนี่ยก็พยายามให้มันตีติดบ่อยๆนะครับมันก็จะได้นะครับทุกคนได้แรงนะได้ความแรงนั่นเองนะครับทุกคนก็มาดูกันนะครับเกมที่สองจะเป็นยังไงนะฝั่งนั้นก็ตึงอยู่นะทุกคนมีแต่ตัว อี เอ็กซ์ เลยว่ะฝั่งเราเหมือนกันเลยเว้ยโซโลเนาะโซโลสองตัวเออ ก็มีแต่ตัวตึงๆอ่ะเออ มาดูกันนะครับคนดูเริ่มเกมมาแล้วไม่มีใครดึงธงกับผมก็ต้องดึงอ่ะ นี่ดึงธงไปก่อน ยังไง มีตัวหลุดไหม อุ้ย อุ้ยแม่งดักเออ ดีนะผมมีเกาะ เมื่อกี้คือผมไม่ติดลูฟี่เพราะว่าผมมีเกาะอุ้ยลูฟี่เกือบตายคนดูทุกคนดูคือระยะแบบไกลจัดเลย ว้ายไม่โดน โดนเกาะโดนเกาะ พ่นใส่พื้น โอ้โหมันติดเกาะเหมือนกันนะยามาโตะมันมีเกาะเหมือนของไอ้อะไรอุนติอุนตะอุนตะอุนผิด ตีตีตี มายังไงใครจะต่อใครจะต่อมีอีกปะ โหไม่น่าใช้ skill ฟุ่มเฟือยเลย ตี โอ้ยโดนอะไร ดูลูฟี่นะครับคนดู ดูนะครับโอ้ยไม่โดน ไม่มีเกาะ พ่นน้ำเหมือกน้ำคาวนี่ไงทีเดียวแตก พ่นใยหมอกน้ำเหมือกน้ำคาวจักกาอะไรหรอกผมพูดมั่วไปงั้นแหละเด้อคุณดูเด้ออย่าถือสาผมเด้อ อย่ามาโตมา อ่าดึงธงไปก่อนเพื่อนไล่ตีเนาะ ฝั่งเราไม่มีไม่มีสายวิ่งเลยนะผมก็ต้องดึงธงให้เพื่อนนะครับ อืม ตีตีนี่ติดติดแช่แข็งติดแช่แข็งกัด เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเคลือบตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็ตีแตก แล้วก็พุ่งชนระยะไกลพุ่งชนอ่ะ โอ้ลูฟี่หลบได้ โอ้โห โดนคืนโอ้ ไม่ได้ดูเลย โอ้เขาก็ปั้นนะนี่เหมือนกันนะปั้นถึงบูสสองเหมือนกันนะยามาโตะฝั่งนั้นนะสี่ดาวเหมือนกัน น่าจะดวงซวยเหมือนผมแหละสุ่มหมด สองพันห้าร้อย เพชรนะแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะดวงดีก็ได้ ใครมันจะดวงซวยเหมือนผมว่า มันมีปะ พุ่งชนเลยแหละพุ่งชนเลยแหละนี่ไง ทีเดียวเท่านั้น ระยะโคตรไกล ไกลจริงคนดู พ่นน้ำเหมือกน้ำคาวพ่นน้ำเหมือกน้ำคาว อะไร อะไรครับ อะไรครับอะไรครับ อุ้ยจะหมดเวลาแล้วนี่หว่าธงดึงธงหน่อยเพื่อน ตีตี โอ้โห เฮ้ย โอ้โหตายเอ้ยดึงธงเฮ้ยใครโดดึงอยู่ใครโดดึง เอ้ย คิดว่าจะเพ โอ้โหรอบนี้ก็ตึงมืออยู่นะครับคุณดู อาจจะเป็นเพราะผมเล่นไม่เก่งหรือเปล่าเลยดูตึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับยามาโตะนะครับถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ